เรียกได้ว่าเสียดายไปตามๆกันนะคะ เพราะว่าสาวน้อยหมอลำลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นอย่างยูกิเพ็ญผกาค่ะ ได้มีการถอนตัวจากบทนางเอกนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะเพจคนลูกทุ่งเนี่ยมีการออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวล่ะ ไม่ได้แสดงละครช่องวัน จนกลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีคุณผู้ชมคะหลังจากที่สถานีคนลูกทุ่งก็คือ FM 103 นะคะออกมาเปิดประเด็นเรื่องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำโดนเปลี่ยนตัว จากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากรรมกรของช่องวัน 31 ค่ะ โดยวันที่ fitting นักแสดงยูกิก็ไม่ได้มีการมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่า เอ้ยทำไมล่ะ เธอถูกถอดออกจากบทนี้ได้อย่างไรทำไมอะไรอย่างนี้นะคะ กระทั่งล่าสุดค่ะนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะ ก็คือเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะว่ายูกิเนี่ยไม่ได้เล่นละครไม่ได้บกพร่องอะไรครับ เพียงแต่ว่ามีข้อเสนอจากผู้จัดให้เซ็นสัญญา 5 ปี ทางค่ายไหทองคำแล้วก็คุณแม่ของน้องเลยไม่สะดวกเข้าใจตรงกันนะครับ วงเล็บไม่ได้ผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้ผิดใจอะไรกันด้วย ปลดฟ้าผ่าสิ้นสภาพนางเอกซะงั้น ผู้คนตกอกตกใจหมดเลย ก่อนที่จะมีการโพสต์ข้อความชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะว่ายูกินางเอกละครเนี่ยก็คือมีการติดต่อมาหลายเรื่องแล้ว แล้วก็หลายช่องด้วย และด้วยเหตุที่น้องติดสัญญาค่ายเพลงที่ไหจึงไม่สะดวกเซ็นเข้าสังกัดผู้จัดละครท่านใดท่านหนึ่งได้ เพราะงานละครเนี่ยคือช่องอื่นๆ ผู้จัดท่านอื่นๆก็ให้โอกาส แล้วก็อยากส่งเสริมน้องเช่นกัน จึงเรียนมาเพื่อทราบว่าน้องไม่ได้บกพร่องใด ๆ ค่ะ ทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยก็ออกมาตอบเรื่องราวทั้งหมดชี้แจงเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ